ALLSTAR พากย์มังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ งั้นนายก็สร้างของพวกนี้ได้งั้นสิ ใช่แล้วครับ ง่ายนิดเดียวเอง ไอ้พวกนี้ค่อนข้างอ่อนนะ แต่ก็ drop เงินแน่นอน แต่มันมาจากไหนกันนะ เราอยู่ใน Illusion Barrier น่าจะมาจากไกอานะครับ <laughs> เงินทั้งนั้นเลย ฉันสงสัยจริงๆนะเนี่ย ว่ามันทำงานยังไง แต่ทำไมไกอาถึงให้เงินกับนายล่ะ ผมก็ไม่รู้ ผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าความสามารถของผมมันทำงานยังไง ทุกความสามารถจะมีหลักการพื้นฐานของมันอยู่ อีกอย่างนายไปเรียนการต่อสู้มือเปล่ากับเวทมาจากไหนตอนแรก งั้นเหรอครับ แต่ผมก็คงตอบไม่ได้หรอกครับ คาถานั่นก็ดูดีอยู่นะ อ๋อครับ มันถูกเรียกว่าคาถาอากาซิส ราคาแพงอยู่เหมือนกัน แต่ก็คุ้มค่า อากาซิส กลุ่มคนที่ชำนาญการต่อสู้ระยะไกลเป็นพิเศษนะเหรอ รู้จักเขาด้วยเหรอ ใช่ ก็เคยสู้ด้วยสองสามครั้งน่ะนะ พวกนั้นโคตรน่ารำคาญเลย แฮ่ๆ มันก็น่ารำคาญอยู่หรอกนะครับ มันไม่มีอะไรที่นักสู้สามารถทำได้ เมื่อนักเวทยิงศรมานาลงมาตอนบินอยู่ เป็นธรรมดาที่เธอจะคิดว่ามันน่ารำคาญ ห้องนี้สว่างขึ้นแฮะ คุณได้เข้าสู่ห้องบอสของชั้นแรก ราชาโคโบ คุณไม่สามารถออกไปได้จนกว่าจะชนะบอส นั่นสินะ บอสน่ะ ครับ ฉันขอจัดการมันคนเดียวนะ ได้ครับ หืม นี่มัน ได้อะไรเหรอครับ ไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรเหรอ มันชื่อว่าดาราอรุณ อืม เราออกจากที่นี่ได้แล้วสินะ ครับ เอาล่ะ ถ้างั้น หืม งั้นเรามาฝึกการต่อสู้ระยะประชิดกันเลยไหม ไม่อนุญาตให้ใช้เวทนะ เออ คือ อา ชิป ปฏิกิริยาตอบสนองดีมาก นายมีพื้นฐานที่ดีนี่นา ก็ผมเป็นชายผู้โกงความตายนี่นา เพราะงั้นอย่าดูถูกผมดีกว่า แต่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับ ทางที่ดีที่สุดที่จะทดสอบพื้นฐานก็คือการโจมตีตอนที่ไม่ทันตั้งตัว และมันยังไม่จบ เอาที่สบายใจเลยครับ นายรู้จักสองวิธีการป้องกันตัวเองใช่ไหม รู้ครับ แบบ dynamic กับแบบ static ครับ ถูกต้อง การป้องกันแบบ dynamic คือการป้องกันโดยยืนอยู่กับที่ แล้วปัดป้องกันโจมตี อย่างเช่น การโจมตีก่อนศัตรู หรือไม่ก็หลบอย่างรวดเร็ว และแบบ static คือการใช้พลังในการป้องกันตัวเอง แล้วทำนายการเคลื่อนไหวของศัตรู พร้อมทั้งเข้าไปขัดขวาง อย่างการเคาน์เตอร์ ทำไมถึงถามล่ะครับ นายรู้ไหมว่านายต้องการอะไรมากที่สุดในการป้องกัน หืม นายต้องการประสบการณ์ โจมตีให้เยอะ รับการโจมตีให้เยอะ ใช้ร่างกายจดจำความรู้สึก เอาล่ะ คำถาม นายต้องทำยังไงเพื่อให้แกร่งขึ้น เออเออไม่ไม่รู้สิครับ <laughs> โดนอัดจนกว่าร่างกายของนายจะจดจำไงล่ะ เออ เออ มันจะโหดไปไหมครับ ความทนทานทางกายภาพเพิ่มขึ้น หยุด level up ได้แล้วเฟ้ย